ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือของประเทศไทย มีโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งที่ถูกเล่าขานถึงความน่ากลัว และเหตุการณ์ลี้ลับที่เกิดขึ้นในห้องดนตรีไทยของโรงเรียน โดยตำนานนี้เริ่มขึ้นมาหลายสิบปีก่อน เมื่อมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่มีพรสวรรค์ในการรำไทย เธอเป็นที่รักของครูและเพื่อน เนื่องจากความสวยน่ารัก และฝีมือการรำที่ไม่เหมือนใคร เธอฝึกซ้อมการรำไทยอย่างหนักในห้องดนตรีไทย เพื่อเตรียมตัวสำหรับการแสดงใหญ่ในวันสำคัญของโรงเรียน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น ขณะที่เธอกำลังซ้อมรำเพียงลำพังในห้องดนตรี จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ที่ห้องนั้น เธอไม่สามารถหนีออกมาได้ และเสียชีวิตอย่างน่าอนาถ ภายหลังเหตุการณ์นั้น ห้องดนตรีไทยก็ถูกปิดตายและไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย หลายปีผ่านไปโรงเรียนได้ทำการปรับปรุงและเปิดห้องดนตรีไทยใหม่อีกครั้ง แต่เรื่องราวของเธอนั้นกลับไม่ถูกลืมเลือน ครูและนักเรียนที่เข้าไปในห้องดนตรีไทยนั้น ต่างพากันเล่าว่าได้ยินเสียงดนตรีไทยที่ดังขึ้นมาเองในยามค่ำคืน บางก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ และเสียงครวญครางที่น่าสยดสยอง เรื่องราวนี้ทำให้ทุกคนหวาดกลัว และพยายามหลีกเลี่ยงการเข้าไปในห้องดนตรีไทยในช่วงเวลากลางคืน คืนหนึ่งในฤดูฝน ครูดนตรีคนใหม่ได้เข้าไปเก็บของในห้องดนตรีไทยหลังจากเลิกเรียน ขณะที่เธอกำลังจัดเก็บเอกสาร ทันใดนั้น ไฟฟ้าก็ดับลง และห้องก็ถูกปกคลุมด้วยความมืด คุณครูพยายามหาทางออกแต่เมื่อหันกลับไป เธอก็เห็นเงาลางๆของเด็กหญิงในชุดรำไทย ที่มีผมยาวดำขลับ และดวงตาที่ว่างเปล่ายืนอยู่ตรงหน้า ทำให้คุณครูขนลุกและยืนตัวแข็งทื่อ เงานั้นค่อยๆเดินเข้ามาใกล้คุณครู และเธอก็ได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ คุณครูพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเธอกลับติดขัด ทันใดนั้นเองเงาของเด็กสาวในชุดรำไทยก็หายไป และไฟฟ้าก็กลับมาเปิดอีกครั้ง คุณครูรีบวิ่งออกจากห้องดนตรีไทยด้วยความหวาดกลัว และไม่กล้าหันหลังกลับไปดูอีกเลย หลังจากคืนนั้น คุณครูก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้กับครูและนักเรียนฟัง ทุกคนต่างพากันหวาดกลัว และเชื่อว่าผีของเด็กหญิงในชุดรำไทย ยังคงอยู่ในห้องดนตรีไทย เพื่อรอคอยการปลดปล่อย จนวันหนึ่ง นักเรียนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจพิสูจน์ความจริง เกี่ยวกับเรื่องราวของเด็กหญิงในชุดรำไทย พวกเขาเข้าไปในห้องดนตรีไทยในเวลากลางคืน และก็เริ่มเล่นดนตรีไทยทันที เมื่อดนตรีเริ่มบรรเลง เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงในชุดรำไทยก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงดนตรีนั้น นักเรียนทุกคนรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่กระจายทั่วห้อง เงาของเด็กหญิงในชุดรำไทยปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เธอรำไปตามจังหวะของดนตรี ด้วยท่าทางที่งดงามแต่แฝงไปด้วยความเศร้าโศก นักเรียนกลุ่มนั้นต่างกลัวจนตัวสั่นและพยายามหาทางหนีออกจากห้อง ทันใดนั่นเอง ประตูห้องดนตรีไทยก็ปิดลงอย่างแรง ทำให้พวกเขาติดอยู่ในห้องนั้น เสียงร้องไห้ของเด็กหญิงในชุดรำไทยดังขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเสียงกรีดร้องที่น่าสยดสยอง นักเรียนทุกคนพยายามทุบประตูและร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน เช้าวันรุ่งขึ้น ครูและนักเรียนคนอื่นๆ พบประตูห้องดนตรีไทยนั้นถูกเปิดอยู่ และนักเรียนกลุ่มนั้นนอนหมดสติอยู่บนพื้น ทุกคนปลอดภัย แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และความทรงจำที่ไม่มีวันลืม ทุกคนเชื่อว่าผีของเด็กหญิงในชุดรำไทย ยังคงอยู่ และเฝ้ารอคอยใครบางคนที่จะมาปลดปล่อยเธอจากความทุกข์ทรมาน ตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องดนตรีไทยในเวลากลางคืนอีกเลย เรื่องราวของเด็กหญิงในชุดรำไทย กลายเป็นตำนานที่ทำให้ทุกคนขนลุก และเฝ้าระวังตัวเมื่อต้องผ่านไปอย่างห้องดนตรีไทย ในยามค่ำคืนในจังหวัดแห่งหนึ่ง ทางภาคกลางตอนบนของประเทศไทย มีตำนานสุดสะพรึงเกี่ยวกับซุ้มร้อยศพ ที่ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว และไม่กล้าผ่านเส้นทางนี้ในยามค่ำคืน ซุ้มร้อยศพเป็นซุ้มประตูเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าทึบ ตามตำนานเล่าว่า ซุ้มนี้เคยเป็นสถานที่ที่ทหารญี่ปุ่นใช้ในการประหารชีวิตเชลยศึก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เลือดของเชลยศึกนับร้อยไหลหลั่งท่วมท้นบริเวณแห่งนี้ ทำให้วิญญาณของพวกเขายังคงวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ในคืนหนึ่งที่มืดมนและเงียบสงัด กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งตัดสินใจไปพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับตำนานนี้ พวกเขาขับรถไปถึงซุ้มร้อยศพในเวลาประมาณเที่ยงคืน บรรยากาศรอบๆเต็มไปด้วยความหนาวเย็น และเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ทำให้เกิดเสียงสะท้อนที่น่าขนลุก ทุกคนต่างรู้สึกถึงพลังงานที่ไม่ปกติ และความหวาดกลัวที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามา พวกเขาเดินเข้าไปใกล้ซุ้มร้อยศพ เสียงร้องครวญครางและเสียงสะอื้นเบาๆ ดังขึ้นจากทั่วทุกทิศทาง ราวกับว่ามีคนหลายร้อยคนกำลังร้องขอความช่วยเหลือ ภาพเงาของเชลยศึกที่ถูกประหารปรากฏขึ้นในเงามืด แต่ละร่างเต็มไปด้วยบาดแผลและเลือดที่ยังคงไหลอยู่ ทุกคนต่างตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว แต่กลับถูกดึงดูดด้วยความอยากรู้และความท้าทาย ทันใดนั้นเอง เงาร่างหนึ่งที่มีลักษณะเด่นชัดกว่าเงาอื่นๆก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของพวกเขา ร่างนั้นเป็นชายหนุ่มในชุดเชลยศึก ที่มีใบหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานและความโกรธแค้น เขาเดินเข้ามาใกล้กลุ่มวัยรุ่น และยื่นมือออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อมือของพวกเขาสัมผัสกับร่างกายของคนในกลุ่ม ทุกคนก็รู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่แทรกซึมเข้าไปถึงกระดูก เสียงร้องของเชลยศึกคนอื่นๆดังขึ้นเรื่อยๆ เสียงกรีดร้องดังจนหูแทบแตก กลุ่มวัยรุ่นพยายามหาทางหนีออกจากที่นั่น แต่กลับพบว่าซุ้มร้อยศพกลายเป็นวงกตที่ไม่มีทางออก ทุกครั้งที่พวกเขาหันกลับไป จะพบว่าเงาของเชลยศึกยิ่งเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเริ่มเข้าครอบงำกลุ่มวัยรุ่น ในที่สุด หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นก็จำได้ถึงคำเล่าลือที่ว่า หากจุดธูปและขอขมาวิญญาณเชลยศึก พวกเขาอาจจะได้รับการปลดปล่อย กลุ่มวัยรุ่นจึงรีบจุดธูปและกล่าวคำขอขมาด้วยเสียงที่สั่นเครือ ทันใดนั้นเอง เสียงร้องครวญครางก็ค่อยๆเงียบลง และเงาร่างของเชลยศึกก็เริ่มหายไปทีละคน เมื่อทุกอย่างสงบลง กลุ่มวัยรุ่นก็พบว่าตัวเองยืนอยู่หน้าซุ้มร้อยศพที่ดูเก่าแก่และเงียบสงัด ทุกคนต่างรีบออกจากที่นั่น และสาบานว่าจะไม่กลับมาอีกเลย กลุ่มวัยรุ่นเชื่อว่าการขอขมาได้ปลดปล่อยวิญญาณเชลยศึกให้ไปสู่ที่สงบสุข แต่ซุ้มร้อยศพก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านไม่กล้าผ่านไปในยามค่ำคืน ด้วยความกลัวว่าตำนานสุดสะพรึงนี้อาจจะยังคงมีอยู่ และวิญญาณเหล่านั้นอาจจะกลับมาอีกครั้งในเดือนแรม ในหมู่บ้านห่างไกลทางภาคอีสานของประเทศไทย มีตำนานสุดสยองเกี่ยวกับหมอหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าหมอสมชาย หมอสมชายเป็นที่รู้จักในหมู่บ้านว่าเป็นคนใจดี และมีความสามารถในการรักษาโรคต่างๆ วันหนึ่ง หมอสมชายหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สร้างความตื่นตระหนกและความกังวลใจให้กับชาวบ้านทุกคน เหตุการณ์เริ่มต้นในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก หมอสมชายถูกเรียกตัวไปยังบ้านของชาวบ้านที่กำลังป่วยหนัก เขาออกจากบ้านไปพร้อมกระเป๋ายา และไม่กลับมาอีกเลย วันต่อมาชาวบ้านต่างพากันออกตามหาหมอสมชาย แต่กลับไม่พบเบาะแสใดๆ ไม่มีใครเห็น หรือรู้ว่าเขาหายไปได้อย่างไร ความกลัวเริ่มคลืบคลานเข้ามาในใจของชาวบ้าน เมื่อหลายวันผ่านไป ชาวบ้านเริ่มเชื่อว่ามีสิ่งลึกลับและอาถรรพ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หลังจากการค้นหาอย่างต่อเนื่อง ในที่สุด พวกเขาก็พบร่องรอยบางอย่าง ที่นำไปสู่กล่องไม้ใหญ่ ที่ถูกทิ้งไว้ในป่าทึบ เมื่อเปิดกล่องนั้น ชาวบ้านต่างต้องตกใจจนแทบเป็นลม เพราะในกล่องคือศพของหมอสมชายที่ถูกใส่ไว้อย่างประหลาด สภาพศพของเขาเต็มไปด้วยบาดแผลและร่องรอยของการถูกทำร้าย ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนทำและทำไปเพื่ออะไร การพบศพของหมอสมชายในกล่องไม้สร้างความหวาดกลัวอย่างยิ่งในหมู่บ้าน ทุกคืนชาวบ้านเริ่มได้ยินเสียงร้องโหยหวนและเสียงครวญครางที่มาจากป่าลึก เสียงนั้นราวกับเสียงของหมอสมชายที่ร้องขอความช่วยเหลือ บางคนเล่าว่าเห็นเงาลางๆของหมอสมชายเดินอยู่ในป่าทึบ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด และแฝงไปด้วยความโกรธแค้น ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าทึบอีกเลย พวกเขาปิดประตูและหน้าต่างให้แน่นหนาในยามค่ำคืน ความหวาดกลัวเข้ามาครอบงำทุกคน ไม่มีใครกล้าออกนอกบ้านหลังพระอาทิตย์ตกดิน และเสียงลึกลับนั้นยังคงดังขึ้นในทุกๆคืน เรื่องราวของหมอสมชายกลายเป็นตำนานที่ทำให้ทุกคนขนลุกและระแวงอยู่เสมอ หมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลายเป็นที่รู้จักในฐานะหมู่บ้านต้องคำสาป ไม่มีใครกล้าพูดถึงหมอสมชายอีกเลย เพราะเชื่อว่าการพูดถึงเขาจะเป็นการเรียกวิญญาณให้กลับมา เรื่องราวของหมอสมชายเป็นบทเรียนที่เตือนใจให้ทุกคนเฝ้าระวังตัว และไม่ประมาท ไม่ว่าจะกับคนรอบตัว หรือกับสิ่งลึกลับที่อาจอยู่ใกล้ตัวก็ตามในจังหวัดหนึ่ง ทางภาคใต้ของประเทศไทย มีหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางป่าทึบ หมู่บ้านนี้เป็นที่รู้จักกันดีในละแวกใกล้เคียงว่า เป็นที่อาศัยของวิญญาณและผีร้าย ที่นี่มีเรื่องเล่าสุดสยองเกี่ยวกับการต่อสู้ที่น่าขนลุก ระหว่างผีปอบกับผีกระสือ เรื่องราวนี้ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัว จนไม่มีใครกล้าออกจากบ้าน เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า ผีปอบเป็นผีที่กินเนื้อคนและสัตว์เป็นอาหาร มันมีร่างกายใหญ่โต และมีกลิ่นเหม็นสาบ จนน่าสะอิดสะเอียน ขณะที่ผีกระสือ เป็นผีผู้หญิง ซึ่งมีเพียงหัวและไส้ลอยออกมาจากร่าง มันจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยกินของเน่าเสียและเลือดเป็นอาหาร ทั้งสองผีนี้ต่างมีความโหดเหี้ยมและน่าสะพรึงกลัวอย่างมาก คืนหนึ่งที่ดวงจันทร์เต็มดวง ผีปอบออกหากินในหมู่บ้าน และพบกับผีกระสือที่กำลังลอยหากินอยู่ในทุ่งนา เมื่อทั้งสองผีเจอกัน ก็เริ่มต่อสู้กันอย่างดุเดือด เสียงการต่อสู้ของพวกมันนั้น ดังไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ได้ยินเสียงร้องโหยหวน และเสียงคำราม ต่างพากันปิดประตูหน้าต่างด้วยความหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าออกมาดู หรือแม้แต่ชะเง้อมอง การต่อสู้กันครั้งนั้นยาวนานตลอดทั้งคืน ผีปอบใช้กำลังและความโหดเหี้ยมของมันในการโจมตี ขณะที่ผีกระสือใช้ความว่องไวและความสามารถในการลอยตัวหลบหลีก และตอบโต้ สภาพของหมู่บ้านในเช้าวันรุ่งขึ้น เต็มไปด้วยซากสัตว์ และร่องรอยของการต่อสู้ ชาวบ้านต่างพากันออกมาดูและพบว่า ทั้งสองผีได้หายตัวไปแล้ว แต่ความหวาดกลัวนั้นยังคงอยู่ ตั้งแต่นั้นมาเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มตกดิน ชาวบ้านจะรีบกลับเข้าบ้าน และปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนา ไม่มีใครกล้าออกมาเดินนอกบ้านในยามค่ำคืนอีกเลย ตำนานการต่อสู้ระหว่างผีปอบกับผีกระสือ กลายเป็นเรื่องเล่าที่ทำให้ทุกคนขนลุก และเป็นสิ่งเตือนใจให้ระวังตัวเมื่ออยู่ในหมู่บ้านยามค่ำคืน เรื่องราวนี้ไม่เพียงแต่เป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน แต่ยังเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนรู้สึกหวาดกลัวและเฝ้าระวังตัว แม้จะไม่มีใครเคยเห็นการต่อสู้ของผีปอบและผีกระสืออีก แต่ความเชื่อและความกลัวนั้นยังคงอยู่และแฝงตัวในทุกซอกทุกมุมของหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ หรือเสียงสัตว์ร้องในยามค่ำคืน ทุกเสียงเหล่านี้ทำให้ชาวบ้านต้องระวังตัวและหลีกเลี่ยงการออกจากบ้านในยามราตรี